สวัสดีนะครับ มาอรุณสวัสดิ์นะครับ ในเช้า วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ตื่นนะครับ แต่ว่า แอดตื่นแล้วนะครับ ก็มาเดินเล่น ที่สวนหน้าบ้านนะครับ ฟังเสียงนกเสียงกา ต้นที่เห็นอยู่นี้คือต้น กันเกานะครับ หรือว่าต้นมันป่านะครับ ต้นกันเกานี้ดอกหอมหอมมากๆนะครับ เช้านี้จะพาชม ต้นไม้ละกันนะครับ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นส้มโอ นะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นส้มโอ พันธุ์ อะไร พันธุ์ที่ดังๆนะครับ ตอนนี้ก็สูงมากแล้ว ต้นส้มโอนี่จะ ดูหนามนะครับ พันธุ์อะไรแดงจักรพรรดิหรืออะไรเนี่ยครับ สำหรับ ส้มโอนะครับ อันนี้คือสวนที่อยู่ บริเวณรั้วนะครับ หน้าบ้าน อันนี้คือฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่งนี่ก็ มีลูกให้รับประทานแล้วนะครับ ต้นฝรั่ง เช้านี้ บรรยากาศสบายๆนะครับ อันนี้ต้นลำไยนะครับ ลำไยนี้ก็ ออกลูกให้รับประทาน มาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้ ยังไม่ออกนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับต้นอื่นอาจจะ อาจจะออกแล้วนะครับแต่ว่าต้นนี้ไม่ออกนะครับ อันนี้ก็ ฝรั่งนะครับ เราจะพาชมสวนนะครับวันนี้ ส่วนต้นนี้นะครับ มะม่วงอกล่อง นี่นะครับ ต้นนี้เป็น มะม่วงอกล่อง นะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะมีขายให้ เอฟ ซี นะครับ ปีนี้มีหลายท่านนะครับแจ้ง ความประสงค์มาว่าอยากจะขอซื้อนะครับแต่ว่ามันออกน้อยนะครับปีนี้ ส่วน ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ต้น ลิ้นจี่ นะครับ คาดว่าปีหน้าน่าจะออกลูกออกผล ให้รับประทานนะครับต้นนี้ยังไม่ออกอดูลมนะครับ ลมเย็นๆนะครับ เดี๋ยวนะครับด้านนี้มีอีก อันนี้เป็น น้อยนาไต้หวันนะครับ เคยออกลูกให้ รับประทานแล้วสองครั้งนะครับลูกโต แล้วก็ เนื้อ หวานมากนะครับ สำหรับน้อยนาไต้หวันนะครับ ต้นนี้อยู่นอกรั้วนะครับเป็นมะนาว อันนี้เป็นมะนาว นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ลิ้นจี่นะครับ แล้วก็มีต้น มังคุดด้วยนะครับ ซึ่งยังไม่โตนะครับ อ๋อแล้วก็มี มะยงชิดด้วยนะครับ อันนี้ต้น มะยงชิดนะครับเพิ่งจะปลูกได้น่าจะประมาณสามปี นะครับก็ยังไม่มี ลูกให้รับประทาน อ่าเนี่ยต้นนี้นะครับ น้อยนาไต้หวันนะครับที่ออกลูกให้ ได้ลองชิมแล้ว ลูกโต เนื้อฉ่ำมากนะครับเนื้อหวานมากนะครับ ส่วนต้นนี้เป็น ดอกพิกุลนะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกพิกุล อันเนี้ยเป็นดอกไม้ไทยนะครับ บรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ ส่วน ต้นนี้ อดอกอะไรนะ เป็นดอกไม้ไทยเหมือนกันนะครับ ต้นนี้จะเป็น พิกุลกับ ลืมละ นี่ครับ ยังไม่ออกดอกนะครับ ที่เอามาเป็นชื่อขนมไทยด้วยเนี่ยนึกไม่ออกแล้วพิกุลกับ อ่าอันนี้ติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังนึกไม่ออก นะครับ เป็น ดอกไม้ไทยอีกชนิดหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวนี้ ช่วย บังแดดบัง ลม นะครับที่จะเข้ากระทบตัวบ้านนะครับ อันนี้นะครับ ดอกคูณสายรุ้งหรือว่าดอกคูณชมพู นะครับที่ทำคลิปให้ดูเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นร่มไม้ธรรมชาตินะครับ จะเป็นร่มจากต้นคูณนะครับยาวไปจนไปเข้า ตัว อาคารที่พักนะครับ นี่นะครับ สำหรับ ชีวิต คนติดสวนนะครับต้องเรียกว่าเป็นชีวิตที่คุ้นเคยกับ การอยู่ ในสวนนะครับ มัน สงบ ไม่อึกกระทึกนะครับเหมือนอยู่ข้างนอก ดูนะครับ ชีวิตของคนติด สวน นะครับอยู่กับ ธรรมชาติ นี่นะครับ อ้าวอันนี้ ต้นพิกุลต้นนั้นออกดอกแล้ว อ๋อเพิ่งสังเกต ดอกพิกุล นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายกันมาอรุณสวัสดิ์กันนะครับในวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ วัน ที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ